แล้วก็ถึงเวลาตอนนี้ลูกบาสอยู่ใน live box แล้วครับ ขายครับขาย
เริ่มขายแล้วค่ะ ใครรออยู่กดเลยได้เลย วันนี้ลูกบาสมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาขายค่ะ TLTC Blooming Under and Liner Blooming Under and Liner คืออะไร มันทำให้ตาลูกบาสกลมโต ลูกบาสอะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลูกบาสชอบมากๆ ส่วนตัวลูกบาสเราใช้ของยี่ห้ออื่น แต่ว่าลูกบาสเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ TLTC แล้วได้ 2 ชิ้นแบบนี้เลย มีทั้งสี อ่ะ มีสีวานิลากับสีพีช ตั้งแต่หนูผ่านมาหลาย ๆ รอบอะหนูอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์จริง ๆ วันนี้หนูก็เลยใช้ trick ที่เราอยากเห็นแม่ค้าที่เราดูในออนไลน์เป็นยังไง เราก็แค่เป็นแบบนั้น จากปกติจะอยู่ที่ 980 บาท วันนี้ลด 40%เหลือเพียง 588 บาท แต่ได้ 2 ชิ้น ว่าบาปตอนแรกคิดว่าได้ชิ้นเดียวเพราะปกติอ่ะเนี่ยลูกบาสชอบมาก ๆ เลย อันนี้เป็นสีพีชนี่ จากที่หนูชอบตะโกน หนูก็ลดลงลงเยอะมาก แล้วก็อยากจะให้คนดูได้อะไรจากหนูไป สั่ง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 ของเขาสวย จริง ๆอะสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวยฉ่ำอุ้ยคนดูเยอะมาก ขอบคุณนะคะ ใครกดสั่งแล้วพิมพ์หนึ่งมาหน่อยคือมันราคาดีมากๆ สั่งแล้วจ้า ตกชิ้นละ200กว่าบาทคือคุ้มมากๆ ต้องขอบคุณด้อม มาก ๆ เลยที่เอ็นดูหนู พอด้อมมันเข้ามาอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ต้องกังวลอะไรละ คนพิมพ์มาสู้แล้ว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  กดหนึ่ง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 มาอย่างเงี้ยยังไงวันเนี้ยเราก็ไม่ยอดแบบศูนย์แน่นอน ใครสั่งได้กดหนึ่งใครสั่งไม่ได้หรือติดปัญหายังไง รีบบอกลูกบาสเลย เอาไปเลยใครอยาก
หมดเวลา
หมดเวลาหยุดซื้อหยุดซื้อเดี๋ยวนี้
วันนี้ ไม่มีโวกเวก โวยวายให้ความรู้ให้เทคนิคดี ที่เหลือก็คงเป็นเรื่องของ speed ช้าลงนิดนึงแล้วก็ hook เข้าสินค้ามากกว่านี้หน่อย
ได้ค่ะ
ลูกบาสเนี่ย stick to the point คือเข้าประเด็นเลย คือไม่พูดไม่แนะนำตัวแล้วเข้าไปเลย นะว่าไอ้ product ตัวเนี้ยเป็นยังไงใช้ยังไง ซึ่งแบบดีนะก็คือโชว์แสดงให้เห็นว่า product เป็นยังไง แต่กดกระดิ่งเยอะไปหน่อย นะเยอะกว่านี้ซึ่งผมคิดว่าเยอะแล้วนะฮะ5 เท่า5เท่าของทั้ง3คนนี้
ห้า โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วน่ากลัวจังเลย
แต่ยอดขายเป็นยังไงเราไม่รู้นะ
ห้าด้อม
ต่อไปครับคุณเอมครับ
เอ็มชอบนะคะที่มาถึงขายเลยเพราะคนเข้ามาดูคนรู้อยู่แล้วว่าขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมันเห็นสินค้าก็แบบอ่ะมาขายของใช่ไหมฉันจะตั้งใจฟังแล้วอะไรเงี้ยเอ็มอยากให้แบบเพิ่ม trick นิดนึงเพราะว่าจริงๆการขายอะไรที่มันเกี่ยวกับ makeup เนี่ยถ้าเราบอก trick ว่า ถ้าอยากจะเป็นเกาหลีไม่ต้องมีหางหรืออยากจะมีฝอให้รู้สึกว่าว้าวเพราะมันมีหลายคนที่อยากซื้อแต่ทำไม่เป็นเพราะฉะนั้นพอมาขายอันนี้เราก็เหมือนเป็น beauty blogger หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบ เพิ่มตรงนี้เข้าไปนิดนึงแต่โดยรวมโอเคชอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณเอมครับ คุณอยากนั่งเก้าอี้เบอร์อะไรครับที่วางอยู่ตรงนั้น
ขอเป็นเบอร์หนึ่งละกันค่ะ
อยากได้เบอร์หนึ่งยอดของลูกบาศก์ ก็คือ35,576 บาท เพราะฉะนั้นคุณจะได้ขึ้นไปแล้วนะครับคุณลูกบาศนะไปลำดับที่2และดันคุณเป๊กลงมาลำดับที่3คุณเนสลงมาลำดับที่4
ไม่มีคำว่าแม่